ซี อี โอ Econ Mass Award สองพันยี่สิบสี่ สมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจ ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน หรือกกร เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาองค์กร เพื่อเป็นต้นแบบของการทำงาน การบริหารธุรกิจให้เป็นที่ยอมรับและเติบโต จึงได้จัดทำโครงการคัดเลือกสุดยอด ซี อี โอ มาต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา มีสุดยอด ซี อี โอ ที่ได้รับการยกย่องกิจจัดตั้งขึ้น เพื่อพัฒนาศักยภาพวิชาชีพของผู้ประกอบการวิชาชีพสื่อมวลชนด้านเศรษฐกิจ ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางประสานความร่วมมือ
สูงจากองค์กรภาครัฐวิสาหกิจ แขกผู้มีเกียรติ รวมถึงสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมบัญชาชุมชัยเวชครับ และก็ขอสวัสดีกับทางด้านผู้ที่ชมอยู่ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube ของสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรทุกอย่างที่เป็นต้นแบบในการทำงาน ในการบริหารกิจการและธุรกิจ ให้สามารถเป็นที่ยอมรับและเติบโตต่อไปในอนาคต
และได้รับรางวัล ซี อี โอ Econ Mass Award สองพันยี่สิบสี่ จำนวน สิบแปด รางวัล ซึ่งทุกท่านจะเป็นต้นแบบและมีส่วนสำคัญในการสร้างแรงบันดาลใจ
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี คุณแพทองธารชินวัตร ผู้ได้รับรางวัลทุกท่าน แขกผู้มีเกียรติและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ดิฉันนางสาวดวงพรดวงทิพย์ นายกสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และและเศรษฐกิจโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เพื่อนำไปสื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้นำมาปรับใช้ในการดำรงชีวิต จึงได้ร่วมมือกับพันธมิตรจัด สองพันยี่สิบสี่ และมีสามกูรูเศรษฐกิจมาฉายภาพความท้าทายและโอกาสเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย สมาคมเศรษฐกิจขอบคุณค่ะ
สุดยอดผู้นำสูงสุด สุดยอด ซี อี โอ หรือ ซี อี โอ Econ Max Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือด้วยครับสาขาอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง คุณจะ สาขาเทคโนโลยีคุณวิกเตอร์เจิงประธานเจ้าหน้าที่บริ รุ่นใหญ่ก็คือท่านคนเดียวกันครับคุณปิยจิตรักอริยพงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเซเป้จำกัดมหาชนครับ รุ่นกลางสาขาธุรกิจการเกษตรธุรกิจและอุตสาหกรรมการผลิตนะครับคุณสราวุธรัชนุกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เจ บี พี International Paint จำกัดครับ และยังไม่หมดแค่นี้นะครับขวัญใจสื่อมวลชน Popular Award ก็คือ คุณวิทัยรัตนากรครับ ผู้อำนวยการธนาคารออมสินครับ ขอบพระคุณด้วยนะครับและก็นี่คือสิบแปดรางวัลอันทรงเกียรติในวันนี้นะครับและลำดับถัดไปจะขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเรียนเชิญท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ และมีท่านผู้บริหารค่ะ ท่านผู้นำจากองค์กรทางภาคเอกชนและรัฐวิสาหกิจค่ะ คณะกรรมการร่วมภาครัฐและก็ภาคเอกชน แขกผู้มีเกียรติ และก็สื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้อาจจะเสียงแหบเล็กน้อยนะคะ แต่ว่า ดีใจค่ะที่ได้ตื่นมาแล้วก็ได้มางานนี้นะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะที่ทางงานได้เชิญดิฉันมาในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะคะ แน่นอนค่ะว่าสมาคมของผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจกับรัฐบาลเป็น ความสัมพันธ์ที่เรามีกันมาอย่างยาวนานนะคะ แน่นอนว่าทางสมาคมเองเนี่ยก็มีหน้าที่ในการตั้งคำถาม แล้วก็ตรวจสอบมีคำถามจากประชาชนเพื่อถามแล้วก็ได้คำตอบจากรัฐบาล เพื่อที่จะไปสื่อสารต่อให้ประชาชนได้รับรู้ได้เข้าใจ หลายๆทีก็เป็นการวิเคราะห์ หลายๆครั้งก็เป็นการย่อยข้อมูลให้ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลของรัฐบาล เข้าใจการทำงานของรัฐบาลมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเราทั้งสองคนค่ะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ทำงานเพื่อประชาชนเหมือนกัน มีประชาชนเป็นเป้าหมายเหมือนกันนะคะ ก็แต่ละคนก็ทำหน้าที่ต่างกันไปในความรับผิดชอบของตัวเองค่ะ ดิฉันขอยินดีแสดงความยินดีกับ ซี อี โอ ทุกท่านอีกครั้งนะคะ ในวันนี้นะคะก็จะมีอย่างที่เห็นกันไปค่ะ ก็จะมี หลายสเกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นกลางหรือรุ่น เอส เอ็ม อี ไม่ว่าจะสเกลไหนก็ตามนะคะ ล้วนแต่สร้างความมั่นคง ความเจริญเติบโตให้กับเศรษฐกิจของประเทศทั้งสิ้นค่ะ ทุกคนมีบทบาทที่สำคัญ แล้วก็เป็นส่วนสำคัญมากๆนะคะ ในการช่วยพัฒนาเศรษฐกิจทำให้ประเทศชาติมั่นคงขึ้น รัฐบาลมั่นคงขึ้นค่ะ ในการบริหารการทำงานของ ซี อี โอ ทุกๆท่านนะคะ ล้วนมีความหมายแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจค่ะ ให้กับประชาชนทุกๆคนนะคะ รุ่นเด็กๆน้องๆที่มองเห็นในวันนี้ดิฉันเองก็เชื่อว่าจะได้แรงบันดาลใจอย่างมากจากทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ทำให้รู้ว่ามีแรงผลักดัน มีรางวัลรออยู่ มีสิ่งข้างหน้า มี มีอีเวนต์ใหญ่ๆของประเทศชาติที่จะให้ประชาชนที่ตอนนี้เป็นรุ่นเด็กๆเนี่ยมองเห็น แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันเศรษฐกิจให้ไปต่อข้างหน้าอย่างแข็งแรงได้ในอนาคต อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ หลายธุรกิจค่ะในทุกวันนี้ก็กำลังเผชิญหน้ากับอุปสรรคของเศรษฐกิจ แล้วก็อุปสรรคในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปของโลกที่รวดเร็วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ เทคโนโลยีที่เข้ามารัฐบาลเองค่ะ ก็พยายามจะสนับสนุนในเรื่องนี้ ให้ทุกคนได้มีความรู้ได้เข้าถึง ข้อมูลต่างๆ ให้ได้มากที่สุดนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจต่างๆเนี่ยรัฐบาลก็ทราบถึงปัญหาและอุปสรรคที่ได้เจอ เพราะฉะนั้นก็มีนโยบายต่างๆค่ะ ที่จะช่วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอส เอ็ม อี หรือธุรกิจต่างๆมากมาย รัฐบาลก็พยายามจะ support แล้วก็พยายามทำในเรื่องของ soft loan ด้วยนะคะ ก็มีอีกหลายนโยบายที่จะ support คนรุ่นใหม่ๆ หรือว่ารุ่นไหนก็ได้ค่ะ ที่มีความตั้งใจความพยายามในการทำธุรกิจทำ เอส เอ็ม อี เราก็พยายามจะ support ในเรื่องของการลงทุน การลดต้นทุน เราก็พยายามจะ support ให้จบ loop ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขออนุญาตบอกผู้สื่อข่าวท่านไว้นะคะว่าถ้ามีข้อมูลอะไรดีๆ พร้อมรัฐบาลพร้อมที่จะรับฟังนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะ นำข้อมูลเหล่านี้ไปแก้ปัญหาให้ประชาชนอย่างแท้จริง เพราะว่าตัวดิฉันเองนะคะ ก็พูดมาเสมอว่า จริงๆแล้วถ้าเราอยู่ในปัญหาเราก็จะเห็นปัญหาได้ในมุมมุมหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้ามีคนที่ช่วยกันดูช่วยกันวิเคราะห์ ช่วยกัน support ในหลายๆด้าน เราก็จะเห็นปัญหาได้ครบขึ้น และก็สามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ารัฐบาลต้องการความร่วมมือจากทุกฝ่าย เพื่อจะแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนในประเทศให้ได้ดีที่สุดค่ะ วันนี้เองค่ะดิฉันก็ขออนุญาตส่งกำลังใจนะคะ นอกจากแสดงความยินดีแล้ว ก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ให้มีแรงผลักดันแบบนี้ดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านค่ะ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้วที่จะทำธุรกิจหรือสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับประเทศชาติ ก็ขอเป็นแรงใจให้นะคะ แล้วก็แน่นอนว่ารัฐบาลก็จะพยายามสนับสนุนประชาชนในทุกๆเรื่องแบบนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีบนเวทีสักครู่นะครับและขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายภาพที่ระลึกในช็อตที่หนึ่งครับขอเรียนเชิญครับ คุณศิวพงศ์บุญสารี กรรมการผู้จัดการของบริษัทศักดิ์สยามลีสซิ่งจำกัดมหาชน คุณธรประจักษ์ธรรมจากไทยออปติคอลกรุ๊ป คุณสราวุธรัชนะกูลนะครับ ซี อี โอ ของ เจ พี พี International Paint และในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ อีกชุดหนึ่งด้วยนะครับ